สุราเถื่อนคืออะไร อันตรายแค่ไหน สุราเถื่อนในประเทศไทย คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ผิดกฎหมาย ได้แก่ สุราเถื่อน เหล้าต้ม เหล้าชุมชน สุราพื้นบ้านที่ลักลอบผลิต หรือผลิตเพื่อดื่มเองในบ้าน รวมถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ไม่เสียภาษี เช่น เหล้า เบียร์ ไวน์ ที่ลักลอบนำเข้าจากต่างประเทศ สุราเถื่อนประกอบไปด้วย เมทานอล โลหะหนัก ตะกั่ว สารหนู สารอื่นๆ ผลกระทบทางสุขภาพของการดื่มสุราเถื่อน ภาวะสุราเป็นพิษ ภาวะเป็นพิษจากเมทานอล โรคตับ โรคตับแข็ง โรคมะเร็งต่างๆ อาการที่เกิดขึ้นเมื่อได้รับพิษจากเมทานอล อาการเริ่มต้น วิงเวียนศีรษะ สับสน ซึม ปวดศีรษะ คลื่นไส้อาเจียนและปวดท้อง
เมื่อได้รับพิษจากเมทานอล สิบถึงสามสิบ ชั่วโมง จะมีอาการตาพร่า ตามัว ตาแพ้แสง เห็นภาพขาวจ้าไปหมด
เลือดเป็นกรดอย่างรุนแรง ทำให้ผู้ป่วยหายใจหอบ เมื่อใดควรสงสัยว่าได้รับพิษจากเมทานอล ประวัติดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มีเมทานอลปนเปื้อน หรือมีแหล่งผลิตที่ไม่ชัดเจน มีอาการเวียนศีรษะ สับสน ซึม ปวดศีรษะ หลังจากดื่มแอลกอฮอล์ หากมีอาการดังกล่าว ควรไปพบแพทย์ทันที การวินิจฉัยและได้รับการรักษาอย่างรวดเร็ว จะช่วยให้ผลการรักษาดีขึ้น โรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณธัญบุรี ขอขอบคุณค่ะ